ดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมาดามนะคะ ตอนนี้มาดามอยู่ที่งานจับปลาที่บ้านสรุนค่ะ เดี๋ยวอันนี้ชาวบ้านนะคะ ชาวบ้าน มาจับปลากันค่ะ ไปดูนะคะว่าพี่ชายมาดามได้ปลาอะไร พี่ชายมาดามได้ปลาแล้วค่ะ มาดูค่ะ สระใหญ่มากค่ะ ค่าจับคนละ50 บาทนะคะ ซื้อบัตรเข้าค่ะ ซื้อบัตรเข้ามาจับนะคะ คนละ50 บาทจับได้อะไรก็เอากลับบ้านเลยค่ะ มีปลาเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวมาดามหาลูกชายมาดามก่อน เอา ไปไหนแล้วเนาะ อยู่ไหนเนาะ มาดามหาก่อน จะพาไปดูปลานะคะ พี่ชายมาดามจับได้ นี่นะคะ ชาวบ้าน อันนี้ก็ บรรยากาศนะคะ อากาศดีค่ะ อากาศดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เด็กๆมาเชียร์ปลามาดูพ่อแม่จับปลาใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวมาดามจะเข้า YouTube ให้อ่ะยิ้มหวานเราจะลง YouTube ให้นะคะ อันนี้เด็กๆอยู่โรงเรียนอะไรกันคะลูก โรงเรียนบ้านกระแตนะคะ นี่ค่ะ มาดูพ่อแม่จับปลา
นี่ก็ได้แล้วครับ ผมได้แล้วได้เต่าครับ
ไหนได้อะไรครับ ไหนให้แม่ดู
ผมได้เต่าครับ
ไหนแม่ดูเอาเปิดให้แม่ดู เนาะได้อะไรลูก ได้เต่าบอ turtle
หนูไม่ต้องล้วงหนูไม่ต้องล้วงหรอก
turtle มาดูนะคะ จับได้ทุกอย่างเรากลับบ้านได้เลยค่ะ
<laughs> เอาเลขก่อน
เอาเลขก่อนค่ะ
เขาบอกว่า50เอ้ย05ใช่ไหมเมื่อกี้หนูเห็น05ใช่ไหม
ไหนคะดู ไหน05
ไม่รู้เขาบอกว่าเห็น05
เห็น05เหรอคะ ไหนมาดามจับ นี่นะคะ
ก็เลย05ตามเขา
05อยู่ตรงไหนเนาะตรงกระดองหรือเปล่า It's total we get total we come to the river of the farm right in the village name สรุนเนาะ สรุนค่ะ In the province ศรีสะเกษนะคะ District ขุขันธ์ค่ะ โอ้ ดูมันมองหน้ามาดามสิ เต่าล้านปีนะคะ เต่าล้านปีค่ะ นี่ค่ะ ชาวบ้านจับได้นะคะ เขาบอกว่าเห็น05นะคะ ใครจะตามก็ตามนะคะ งวดวันที่1
เดี๋ยวนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
เอาวันนี้เหรอคะ
วันนี้ค่ะ
เอาวันนี้เหรอคะ
จ้า
อ้าวหวยออกวันนี้ หวยออกวันนี้เหรอ05ซื้อเลยแล้วกัน <laughs>
<laughs>
เผื่อจะได้โชคลาภกับเขาเผื่อจะได้ค่าบัตรค่าบัตรก็50อันนี้ก็ 05 งวดนี้เลข5มาแรงนะคะงวด
ใช่โอเคเลย
เลข5มาแรงตานิดอยู่ไหนเนาะหนูหาตานิดไม่เจอเขาบอกว่าจับปลาได้หนูเดินตามหาตานิดนี่ เออหาไม่เจอนี่ ไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวเดินหาไปเรื่อยๆ อันนี้ทำ YouTube นะคะเดี๋ยวลง YouTube ให้ฝากช่องมาดามแนตตี้นะคะ กดเข้า YouTube มาดามแนตตี้สาวบ้านนา
จ้าจ้า
แล้วก็เข้าไปดูเดี๋ยวจะลงให้วันนี้แหละเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก่อน อันน้องกี่ขวบแล้ว5
05ดังแน่เลย
ขวบบอก
ห้าแล้ว
5 ขวบบอกเกิดปีเดียวกันกับเป็นต่อเลย ลูกชายมาดามที่พัทยา ลูกพี่สาวแต่ลูกหนู8 ขวบ9 ขวบแล้ว แล้วตอนนี้อยู่ไหนนอ ตอนนี้อยู่ไหนนออันนี้เด็กๆบ้านกระแตนะคะโรงเรียนกระแตนะคะ โรงเรียนวัดค่ะโรงเรียนวัด จะมีวิทยุเปิดเบาๆนะคะคอเคลียร์นะคะวิทยุบ้านๆค่ะ หาซื้อยากนะคะพัทยาไม่มีขายนะคะแบบนี้ ตอนนี้อยู่ไหนนอ อ้าวเดินหาอยู่ เดี๋ยวไหนจับได้อะไรแล้ว ได้อะไรแล้วอ่ะ มาดูกันนะคะ พี่ชายมาดามนะคะจับได้ค่ะเดี๋ยวค่อยๆลงก่อนค่ะเดี๋ยวสไลด์เหมือนเมื่อวาน โอ้ โอ้เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเตยอะไรนี่เตยปลาขาว นี่นะโอ้ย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 
อุ้ยน่าเห็นไหม บอกว่าอย่ามาจับ
โอ้ย อันนี้ได้ปลาช่อนนะคะ
ก็โดนถีบลงน้ำเด้อ
Sugar fish
นั่นแหละก็หมุนตรงนั้นแหละมันยังไม่
ใช่ไหมช็อกเนส fish อ่านว่าอะไรนะปลาช่อนลืมแล้วช็อกอะไรเนี่ย เตยปะตวกอ๋อภาษาเขมรวรรณคำค่ะเตยปะตวก
โจนี่
โจเนี่ย โจนี่แปลว่าโง่นะคะไม่รู้จักชื่อปลา
บาดกุกนี่
ดูค่ะ Big Big River ค่ะ Big Land ค่ะ You can come to swim in here.
นี่ปลาอะไรอะ
Welcome to my hometown นะคะ Welcome to my brother village นะคะ นี่ค่ะแดดแรงมากเลยมาดามลืมเอาหมวกมาจากบ้าน เตรียมไว้ทุกอย่างเตรียมทุกอย่างหมดแล้วแต่คือแบบลืมรีบ <coughs> ลง YouTube เด้อ
เฮ้ยร้านเนาะ
YouTube เด้อ YouTube
แกจำได้ไหมนะใครน่ะ
ใครเป็นใครหนูไม่รู้จักจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ไรตะปะนั่นน่ะ
นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเด้อ
ไปขึ้นไปเดี๋ยวก็โดนถีบลงน้ำอีก
<laughs> ชุดว่ายน้ำมาดามค่ะ
มันวันนั้น
ชุดว่ายน้ำมาดามค่ะ
คนกำลังจะลงจับปลาในสระแห้งใหม่ๆเนาะ
พร้อมมากเลย พร้อมที่ swimming. I ready for swimming.
เล้งลงไปไม่ประกับมุกตีลังกากี่ตลบไม่รู้
I have my bikini
รักยัง
my bikini ค่ะ my bikini.
จ้ะ
<laughs> I can swim because I burn from hometown. That's why I can swim. I can do everything ค่ะ ได้ปลาเยอะแยะเลยค่ะปลาขาวเต็มเลยค่ะเต็มแหเลยค่ะ นี่นะคะ
ข้างล่าง
<laughs> นี่นะคะแห ของ นี่ค่ะ ได้ปลาอีกแล้วค่ะ ปลาขาว
เรียนใหม่ดูดิ
เตยซอค่ะ เตยซอ
เก่าไปไหน
เอาไว้เผาก็ได้ ไว้ต้มก็ได้ ไว้แกงก็ได้ หมกก็ได้ทุกอย่างค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะ ปลาขาวนะคะ ปลาขาวคนก็ขาว โอ้ยจอยกนอยเลอะอีกแล้ว
นี่ไงตัวนี้นี่
ล้างขาก่อนล้างขาก่อน ยิ่งล้างยิ่งเลอะว่ะเฮ้ยไม่ล้างแล้ว
เดี๋ยวหมุนอันนี้ ไว้ก่อน
อันนี้ลูกชายเจ้าอาวาสแม่นะคะ เอามาจับปลาด้วยค่ะ เก่งเรื่องจับปลาค่ะหาปลาให้แม่กิน
โอ้ยเนอะ
เนาะโอเคค่ะ มา7 นาทีแล้ว จะไปแล้วนะคะ ขึ้นก่อน อ๋อ โอเคค่ะ ฝากช่องมาดามแนทตี้สาวบ้านนาด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะบาย สวัสดีค่ะ